เคยมีตำนานได้กล่าวไว้ว่า ได้มีผู้ออกเดินทางตามหาสมบัติ ทั้งบุกน้ำตะลุยไฟ เพื่อที่จะได้ครอบครองสมบัติอันล้ำค่า ไม่มีใครรู้ว่า เขาเป็นตายร้ายดียังไง แต่ในตอนนี้ตำนานบทใหม่กำลังจะตื่นขึ้น ภารกิจในการตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งผู้ที่ได้รับภารกิจนั้น นั่นก็คือเซอร์ลานเซลอตอัศวินฟันเหยิน เดี๋ยวเผื่อมีคนบอกว่า นี่มันเลียนแบบคนดังนี่ ดูเพื่อความบันเทิงก็พอนะครับ ในแผนที่นี้บอกว่าเราต้องปั่นไฟให้ครบ5เครื่อง ภารกิจเราถึงจะสำเร็จสิ้นนะ แค่นี้เองมันยากตรงไหนกันนะ โอเค รู้แล้วแหละว่ายากตรงไหน โอเค ตอนนี้เหลืออีกนิดหน่อยก็น่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขอดูเพื่อนก่อน ตอนนี้เพื่อนกำลังถ่วงเวลาให้อยู่นะครับผม โอเค ปั่นต่อไปเลยแล้วกันนะ และแล้วเครื่องแรกก็เสร็จเรียบร้อย ไปเครื่องที่2เลยก็แล้วกัน ความสงบนี่มันอะไรกันนะ การทำภารกิจง่ายๆ แค่ปั่นไฟให้แค่5เครื่อง แถมเพื่อนร่วมทีมยังช่วยเราปั่นอีก แม่งานนี่มันสุดยอดจริงเลย เพราะปกติสายปั่นก็จุกตลอดอะ เฮ้ย คนสวนถือว่าถ่วงเวลา3เครื่องได้โอเคอยู่นะครับผม เฮ้ย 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 ตี้นี้โอเคอ่ะเฮ้ย ชอบตี้นี้จัง ไหนส่องต่อดิ โอ้ ถือว่าสนับสนุนกันดีมากครับ แต่ไม่มีใครปั่นกันเลย เป็นสายปั่นนี่มันก็ดีเหมือนกันแฮะ คลิปนี้อาจจะเล่นแค่แมตช์เดียวนะครับผม เพราะว่า ผมไปอัดหลาย take มากแล้วเหนื่อยมากๆเลยกว่าจะได้ take ที่มันดีๆ ก็ take นี้น่าจะดีสุดแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือเครื่องสุดท้ายซึ่ง มันก็จะ เสร็จสมบูรณ์ นะ ก็ปั่นให้พร้อมจุดแล้วแล้วกันฮะ โอ้ย ว้าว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  เพื่อนมันล่อกาลาเทียมาตรงนี้อ่ะ เอ้ยเดี๋ยว ได้อยู่แหละ ได้อยู่ ได้อยู่ แค่อย่าให้กาลาเทียมาสนใจเราก็พอ เอาแล้วนะ ชึบ โอเค ตอนนี้ รอให้ใครสักคนล้ม ขอแค่ใครสักคนล้ม ก็พอแล้ว เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย ไปเปิดประตูเลยฮะ โอเค ตอนนี้เพื่อนร่วมทีมน่าจะรออยู่หน้าประตูกันหมดแล้วนะฮะ แม่ถือว่าดีมากเลยนะฮะเนี่ย ท้ายเกมยังไม่มีใครโดนจับนั่งสักคนเลย ว้าว เฮ้ยเขาเต้นรำ โอเคเราเต้นตามบ้าง เน่ ท่าเต้นรำอันหล่อเท่ของเซอร์ลานเซลอตนะฮะ งั้นก็เอาเป็นว่าเราออกเลยดีกว่าครับผม คลิปนี้ เป็นคลิปพากย์ครับใช่มันเป็นคลิปพากย์เพราะว่าผม เอาตามตรงนะในคลิปอะคือผมลืมเปิดไมค์ฮะมันก็เลยกลายเป็นคลิปพากย์ก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่า พากย์ไม่ดีหรืออะไรยังไงก็ขออภัยนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่างน้อยภารกิจของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วยังไงล่ะ